สถานการณ์ของผู้สูงอายุในตอนนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้สัดส่วนประชากรผู้สูงอายุเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบของประชากรในประเทศเรานะครับ ก็เป็นตัวยืนยันว่าสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว อันดับต่อมานะครับก็คือเขามีการคาดการณ์กันว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ประชากรผู้สูงอายุเนี่ยจะเพิ่มสูงขึ้น เป็นหนึ่งในสี่นะครับ จากเดิมเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งในสิบใช่ไหมครับ พอปี สองพัน พศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งในสี่ หรือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ประชากรผู้สูงอายุวัย แปดสิบ อัพขึ้นไปเนี่ยก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ ผู้หญิง จะกลายเป็นประชากร ส่วนใหญ่ในวัยผู้สูงอายุ เพราะว่าผู้หญิงจะอายุยืนกว่าเพศชายนะครับ พอ ผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น แล้วก็มันก็เลยส่งผลให้สัดส่วนประชากรวัยแรงงานเนี่ยที่จะจ่ายภาษีให้ประเทศเนี่ยก็มีจำนวนน้อยลงนะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ย เด็กเกิดใหม่น้อย พอมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้น ไม่มีคนเกิดใหม่ ก็เลยทำให้สัดส่วนของประชากรวัยแรงงานเนี่ยลดลง ประเทศไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วกว่าประเทศอื่นนะครับ ถ้าเทียบกับในอาเซียนด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นประเทศที่มีอัตราผู้สูงอายุสูงที่สุดในเอเชียนะครับ สภาพของบ้านเราเนี่ยครอบครัวไทยเนี่ยก็มีการ เกิดน้อยนะครับ แล้วก็มีอายุยืนมากขึ้น ก็เลยทำให้ผู้สูงอายุมีจำนวนมากขึ้นนะครับ เรามาดูสัดส่วนของครอบครัวไทยนะครับ ครอบครัวที่ประกอบไปด้วยคนสามรุ่นเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวเดี่ยว ที่มีลูกนะครับ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวเดี่ยวที่ไม่มีลูก สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวหรือครัวเรือนที่อยู่คนเดียวประมาณ สิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ก็คือมีพ่อหรือแม่คนเดียวประมาณ เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เรียงตามลำดับนะครับ แหล่งรายได้ล่ะ แหล่งรายได้ของผู้สูงอายุนะครับ สามสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้จากบุตร สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้มาจากการทำงาน ก็ถือว่าเป็นอันดับสองเลยเนาะ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ได้รับเบี้ยยังชีพจากราชการนะครับ สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญนะครับ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ได้รับจากคู่สมรสนะครับ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับที่มีเงินออมเนาะก็ได้รับดอกเบี้ยเงินออมการขายสินทรัพย์ที่มีอยู่ ส่วนที่เหลือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ไม่มีรายได้นะครับก็อาจจะยากจนประมาณนี้นะ เราไปดูปัญหาที่ผู้สูงอายุจะต้องเผชิญกันเนาะ